เจ้าของสิ่งนี้เนี่ยเป็นอะไรเอ่ย เอาล่ะพี่ออนเอาขึ้นมาวางไว้แล้ว เจ้าของสิ่งนี้ทานได้แน่นอนค่ะกองเชียร์คะเป็นสีอะไรเอ่ย สีขาว อร่อยไหมคะ เจ้าของสิ่งนี้เป็นสีอะไรคะ
ข้าวเหนียว
เป็นสีอะไรลูกบอกก่อนสีอะไร สีขาวไหนใครเคยทานบ้างยกมือ เราเรียกของสิ่งนี้ว่า
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เด็กๆปรบมือให้กับเพื่อนหน่อยแล้ว และแล้วแผ่นป้ายสุดท้ายน้องๆก็สามารถเก็บไปได้อีกหนึ่งแผ่นป้ายค่ะ ตัวสุดท้ายเป็นตัวทีของใครเอ่ยลูกพีชแล้วค่ะรับไปเลยอึ๊บ เอาล่ะตอนนี้ค่ะน้องๆสะสมไปได้ครบแล้วนะคะทั้งหมด5แผ่นป้ายด้วยกัน เก่งมากๆเลยเดี๋ยวเราไปมอบของที่ระลึกกันเลยดีกว่าค่ะและแล้วค่ะน้องๆก็สามารถปฏิบัติภารกิจนะคะเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะได้รับตัวอักษรนะคะคำว่าสมาร์ทไปครบแบบนี้เราขอมอบของที่ระลึกค่ะเป็นกระเป๋าเป้สวยๆจากโอวัลตินสมาร์ทรวมไปถึงนะคะเรามีรางวัลพิเศษค่ะนี่เลยนะคะกับโอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลาขนาดใหม่180 มิลลิลิตรมอบให้กับน้องๆทั้งโรงเรียนเลยค่ะปรบมือกันหน่อยแล้ว
ภารกิจของเราใน Kids Mission วันนี้นะครับก็สำเร็จไปได้ด้วยดีนะฮะน้องๆก็ได้ความรู้นะครับพร้อมกับความสนุกสนานไปเพียบเช่นเคยเลยนะครับได้รู้ด้วยนะครับว่าดวงตานี้นะครับสำคัญกับเราขนาดไหนนะฮะแล้วก็สามารถนะครับสื่อสารเรื่องของภาษาอังกฤษได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
และในช่วงของพี่ออนนะคะก็สนุกสนานไม่แพ้กันค่ะน้องๆเนี่ยทำการทดสอบประสาทสัมผัสทั้ง5นะคะเก่งมากๆเลยค่ะและก็รวมไปถึงนะคะน้องๆก็สามารถพิชิตภารกิจในครั้งนี้ไปได้แล้วเรียบร้อยเก็บนะคะสะสมค่ะตัวอักษรคำว่าสมาร์ทครบทุกตัวเลยค่ะรับของที่ระลึกไปแล้วเรียบร้อย
ครับ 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 เก่งมากๆเลยนะครับผมเช่นเคยนะช่วงนี้ครับเราจะมีประมวลภาพความสามารถน่ารักน่ารักนะฮะของน้องๆครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาให้ได้ชมแล้วก็ยิ้มอีกหนึ่งรอบนะครับไปชมพร้อมกันกับช่วงนี้ครับ Kids Can Do
Can do.
Hi, my name is Freya. My real name is Pucha. My surname is Shinawat. I'm 6 years old and a half. I study at Sarasat Extra School. I'm in P1. ชื่อเฟรย่า ชื่อจริงชื่อพิชชานามสกุลชื่อชินวัตรอายุ6 ขวบครึ่งเรียนอยู่ที่สารสัตว์เอกตราอยู่ป.1 ค่ะ
On the floor. Tonight we gon' be it on the floor. I know you got it, clap your hands on the floor and keep on rocking, rock it up on the floor. If you're a criminal, kill it on the floor, steal it quick on the floor, on the floor. Don't stop, keep it moving, put your drinks up.
ถ้าเจ้าตัวเล็กที่บ้านของใครนะคะ มีความสามารถน่ารักน่ารักค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้องเต้นและก็เล่นกีฬาค่ะส่งมาให้เราร่วมอมยิ้มกันได้นะคะ
ครับ
เพียงแค่ถ่ายคลิปวิดีโอความยาวไม่เกิน 2 นาที
2 นาที
และก็ส่งมาที่อีเมลรวมไปถึง Facebook ทางด้านล่างนี้ค่ะ
ใช่แล้วนะครับหรือว่าจะส่งคำแนะนำติชมอะไรในรายการนะคะอยากให้เรานำเสนอเรื่องอะไรหรือว่าอยากให้เรานะครับไปหาน้องๆที่ไหนโรงเรียนอะไรนี่นะครับบอกเข้ามาได้เช่นกันครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณค่ะ เอื้อเฟื้อสถานที่ในวันนี้กับโรงเรียนอนุบาลบ้านพลอยภูมินะคะ
ครับผมแล้วก็วันนี้นะฮะต้องบอกว่าลาไปก่อนแล้วนะครับอย่าลืมติดตามชมนะฮะรายการ Talk About Kids ครับทางรักลูก Family Channel นะครับเป็นประจำเลยนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่ายโมงถึงบ่าย2นะครับแล้วก็รับชมอีกครั้งตอน5โมงเย็นด้วยครับวันนี้เรา3คนลาไปก่อนแล้วนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย